สำหรับพี่น้องนะครับ ที่โทรมาถามผมเกี่ยวกับ Super Cub นะครับ ตอนเนี้ยรถที่ผมสร้างไว้มีอยู่ 2 คันนะครับ 2T ก็คือแดดนะครับ ส่วนไซเคิลคอร์สตรงนู้นครับเดี๋ยวตรงนู้นครับ ผมมีเวฟ125อยู่คันหนึ่งแต่ตอนเนี้ยจะมาทำคลิปนี้ให้ดู สำหรับคนที่ชอบ 2T ครับอ่ะให้ดูเลย คันเนี้ยทำเสร็จละ สายป่า ท่อสูตรเนี่ย ผมสั่งมา รอบแรกขี่ไม่ได้ แก้ ออกมาเป็นท่อออกมาเลยนะครับผม เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อลมนะครับ ของโนวา ดูรอบครับ นิ่ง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 ๆเดี๋ยวก่อนไหม อ่ะไปเราไปดูรถกันครับ แตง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  ดังลูกปืน balance มันนะครับ บอกอันนี้บอกไว้ก่อน ดังลูกปืน balance มัน แต่ขี่ได้ขี่ไปได้ ดูแล้วครับ Super Cub 2T จาก DKD แหลมแหลม